กบในกะลาครอบ หมายถึงมีความรู้หรือประสบการณ์น้อยแต่นึกว่าตัวเองรู้มาก มีลูกกบตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในกะลา มันคิดว่ากะลานี้คือโลกทั้งใบ วันหนึ่งมีนกบินมาบอกว่าโลกกว้างกว่ากะลานี้เยอะนะ ลูกกบไม่เชื่อและบอกว่าโลกก็คือกะลานี้แหละ แต่เมื่อพายุพัดกะลาแตก กบตัวน้อยก็ตกใจเมื่อเห็นโลกภายนอกใหญ่กว่าที่คิดมาก มันรู้แล้วว่าแท้จริงโลกกว้างใหญ่เพียงใด ข้อคิด อย่าคิดว่ารู้ทุกอย่างเพราะยังมีความรู้อีกมากที่เราไม่เคยรู้ กรวดน้ำคว่ำขัน หมายถึงตัดขาดไม่เกี่ยวข้องด้วยชาตินี้อย่าได้เจอกัน นกตัวหนึ่งชื่อเจ้าน้อย ชอบมาหยิบข้าวของในรังของเพื่อนตัวอื่น ไปโดยไม่ได้ขออนุญาตทำให้เพื่อนๆรู้สึกไม่ชอบใจ เมื่อเจ้าน้อยถูกเตือนหลายครั้งแต่ยังทำเหมือนเดิม เพื่อนๆจึงตกลงกันว่าก่อรวดน้ำคว่ำขัน และไม่คุยกับเจ้าน้อยอีกต่อไป เจ้าน้อยเสียใจมากและสัญญาว่า จะเป็นนกที่ดีเพื่อให้เพื่อนกลับมาคุยด้วยอีกครั้ง ข้อคิด การทำผิดแล้วไม่แก้ไขอาจทำให้คนอื่นไม่อยากคบหาเราอีกต่อไป กระเชอก้นรั่ว หมายถึงใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายไม่ประหยัดไม่เก็บหอมรอมริบ มีเด็กชายชื่อหนุ่มที่ชอบใช้เงินซื้อของเล่นอยู่ตลอด พอเงินหมดก็ไม่มีเก็บไว้ซื้อขนม วันหนึ่งเขาเห็นเพื่อนเก็บเงินจนซื้อของเล่นที่อยากได้มานานได้ หนุ่มรู้สึกเสียดายที่ตัวเองใช้เงินไปหมดจนไม่เหลือเก็บ เขาจึงตัดสินใจว่าจะประหยัดเงินให้ได้เหมือนเพื่อน ข้อคิด การประหยัดจะช่วยให้เรามีเงินเก็บและสามารถซื้อสิ่งที่ต้องการได้ กระดี่ได้น้ำหมายถึงดีอกดีใจจนเกินงามเนื้อตัวสั่น น้อยได้รางวัลจากโรงเรียนแล้วก็ดีใจ จนกระโดดโลดเต้นไปทั่ว วันนั้นเขามัวแต่ตื่นเต้นจนเผลอสะดุดล้มเจ็บตัวไปหลายครั้ง คุณครูจึงเตือนว่ากระดี่ได้น้ำมากไปก็จะเจ็บตัว น้อยฟังแล้วพยายามใจเย็นขึ้นเพราะรู้ว่าดีใจเกินไปก็อาจเกิดอันตรายได้ ข้อคิด ควรแสดงความดีใจให้เหมาะสมเพราะหากมากไปอาจเกิดผลเสียได้ กระต่ายขาเดียว หมายถึงยืนกรานไม่ยอมรับผิด กระต่ายตัวหนึ่งทำแครอทของเพื่อนหาย แต่ไม่ยอมรับผิดและบอกว่าฉันไม่รู้ไม่ได้ทำ แม้จะมีหลักฐานชัดเจน สุดท้าย เพื่อนๆไม่ยอมคุยกับกระต่ายตัวนั้นอีก ทำให้มันรู้สึกเสียใจและยอมรับผิดในที่สุด ข้อคิด การยอมรับผิดและขอโทษจะช่วยให้เพื่อนๆรักและเข้าใจเรา กระต่ายตื่นตูม ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีกระต่ายน้อยชื่อปุกปุยอาศัยอยู่ วันหนึ่งขณะที่กำลังกินหญ้าอยู่อย่างสบายใจ จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังสนั่น ตุ้ม ปุกปุยตกใจมาก รีบวิ่งไปบอกเพื่อนๆว่าภูเขาถล่มแล้ว หนีเร็ว สัตว์ทั้งหลายต่างแตกตื่นวิ่งหนีกันจ้าละหวั่น จนกระทั่งราชสีห์ผู้ฉลาดเห็นเข้าจึงถามถึงที่มาของเรื่อง เมื่อสืบค้นจนถึงต้นเหตุ ก็พบว่าเป็นเพียงลูกมะพร้าวแก่หล่นลงมากระทบพื้นเท่านั้น ทำให้ทุกตัวได้บทเรียนว่าไม่ควรตื่นตกใจโดยไม่พิจารณาให้ถี่ถ้วนเสียก่อน กระต่ายหมายจันทร์ หมายถึงผู้ชายที่หมายปองหญิงสูงศักดิ์ฐานะดีกว่าตัวเอง กระต่ายหนุ่มแอบชอบดวงจันทร์ แต่รู้ว่ามันสูงส่งเกินเอื้อม กระต่ายจึงตั้งใจพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น เพื่อวันหนึ่งจะได้คู่ควรกับดวงจันทร์ กระต่ายเรียนรู้ว่าสิ่งสำคัญคือการรู้จักคุณค่าของตนเอง ข้อคิดจงรักตัวเองและพัฒนาตัวเองให้ดีไม่ต้องรอให้ใครมายอมรับ กระโถนท้องพระโรง หมายถึงบุคคลที่ถูกใครๆรุมใช้อยู่คนเดียว มดน้อยขยันมากจนเพื่อน พากันให้มันช่วยทำงานหลายอย่างโดยไม่ขอบคุณ มดรู้สึกเหนื่อยและน้อยใจ วันหนึ่งมดจึงตัดสินใจแบ่งงานให้เพื่อนๆทำเอง เพื่อนๆก็ได้รู้ว่าการทำทุกอย่างเองนั้นเหนื่อยแค่ไหน ข้อคิดควรแบ่งหน้าที่กันทำและรู้จักขอบคุณคนที่ช่วยเหลือเรา กลับเนื้อกลับตัว หมายถึงเลิกทำความชั่วแล้วมาประพฤติตัวเป็นคนดี กบเขียวเคยขี้เกียจและแอบขโมยอาหารจากเพื่อนๆอยู่บ่อยครั้ง วันหนึ่งมันเห็นว่าเพื่อนๆไม่อยากคุยกับมัน จึงสำนึกผิดและตั้งใจจะเป็นกบที่ดี จากนั้นมันช่วยเพื่อนหาของกินและขยันทำงาน ทำให้เพื่อนกลับมารักและยอมรับมันอีกครั้ง ข้อคิด การเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นจะทำให้ได้รับความรักและยอมรับจากคนรอบข้าง กลับหน้ามือเป็นหลังมือ หมายถึงเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปอย่างตรงกันข้าม หมีน้อยเคยเป็นสัตว์ที่ไม่ขยัน วันๆนอนเล่นและปล่อยให้เพื่อนๆทำงานกัน วันหนึ่งมันรู้สึกเบื่อที่จะขี้เกียจและอยากเปลี่ยนตัวเอง จึงตั้งใจช่วยเพื่อนทำงานทุกวันจนเพื่อนๆต่างชมว่า เจ้าหมีนี่กลับหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆ หมีน้อยดีใจที่กลายเป็นคนใหม่ในสายตาของเพื่อน ฮ่าฮ่า ข้อคิด การเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นทำให้เรามีคุณค่าในสายตาผู้อื่น กล้านักมักบิ่น หมายถึงกล้าเกินไปมักจะเกิดอันตรายได้ กระรอกตัวหนึ่งชอบปีนต้นไม้สูงเพื่ออวดเพื่อน วันหนึ่งมันปีนขึ้นไปสูงมากจนเกิดลมแรง และมันพลาดตกลงมาเจ็บตัว เพื่อนๆจึงเตือนว่าการกล้าเกินไปอาจทำให้เกิดอันตรายได้ กระรอกได้เรียนรู้ว่าควรระวังตัวมากขึ้น ข้อคิด ความกล้าแบบไม่ระวังอาจนำมาซึ่งอันตราย ก่อร่างสร้างตัว หมายถึงทำงานหาเงินเป็นกอบเป็นกำตั้งเนื้อตั้งตัวได้เป็นหลักฐาน ลูกเป็ดขยันช่วยพ่อแม่ทำงานหาอาหาร จนเก็บสะสมได้มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนๆเห็นก็นับถือว่าเป็ดน้อย รู้จักก่อร่างสร้างตัวไว้ใช้ในอนาคต ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ต้องกลัวอดอาหาร ข้อคิด การทำงานอย่างขยันหมั่นเพียรจะช่วยให้เรามีความมั่นคงในชีวิต กาคาบพริก หมายถึงคนผิวดำที่ชอบแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีแดงๆหรือสีสด ฮ่าฮ่า กาน้อยชอบใส่เสื้อสีแดงสวยสดใส จนเพื่อนๆล้อว่าเหมือนกาคาบพริก กาน้อยไม่โกรธแต่ภูมิใจที่ตัวเอง แต่งตัวสวยงามในแบบของตนเอง ข้อคิด การแต่งตัวให้เหมาะสมกับตนเอง ช่วยให้เรามีความมั่นใจไม่ต้องสนใจคำล้อเลียน กำขี้ดีกว่ากำตด หมายถึงได้มาบ้างดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เจ้ากระรอกพยายามเก็บอาหารในฤดูหนาว แต่หาได้ไม่มาก มันเสียใจที่เก็บได้น้อย แต่เมื่อนึกดูแล้วดีกว่าไม่ได้เลย มันจึงรู้สึกพอใจและบอกกับตัวเองว่ากำขี้ดีกว่ากำตด ข้อคิดได้อะไรบ้างก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย กิ่งทองใบหยก หมายถึงชายหนุ่มหญิงสาวเหมาะสมกันดีที่จะแต่งงาน กระต่ายน้อยและกระแตต่างชื่นชมกัน จนเพื่อนๆบอกว่าคู่กันเหมือนกิ่งทองใบหยก ทั้งสองจึงเป็นคู่ที่น่ารักและเข้ากันได้ดี มักช่วยกันทำสิ่งดีๆให้เพื่อนในป่า ข้อคิด ความเหมาะสมทำให้คู่รักสามารถเป็นกำลังใจให้กันในชีวิตได้ คบคนพาลพาลพาไปหาผิด มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อมานะเป็นเด็กเรียนดี แต่วันหนึ่งเขาได้ไปคบหากับกลุ่มเพื่อนที่ชอบหนีเรียน วันแรกเพื่อนชวนให้หนีเรียนไปเล่นเกม มานะลังเลแต่ก็ทำตาม วันต่อมาก็ชวนไปขโมยขนมในร้าน มานะรู้สึกผิดแต่ก็ทำตามอีก จนกระทั่งวันหนึ่งถูกครูจับได้ ทำให้ถูกทำโทษและพ่อแม่ผิดหวัง มานะจึงได้บทเรียนว่าการคบเพื่อนไม่ดีนั้น จะพาตัวเองไปพบกับความเดือดร้อน